สวัสดีครับ กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าคอมเมนต์และก็โทรเข้ามาสอบถามกันเยอะมากเลยนะครับในส่วนของตัว Revo 2.8 โฉมปี 2018 โฉมปี 2019 นะครับมาอัปเดตให้คุณลูกค้าดูสักนิดนึงครับในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ด้วยนะครับและก็มาบอกเลยนะฮะว่ามีรถเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาตัว Revo 2.8 โฉมนี้อยู่หรือว่าตัวรุ่นนี้อยู่รถมีเข้ามาแล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นตัวรถเข้าใหม่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับในส่วนของสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราพา TOYOTA HILUX REVO 2.8 J Plus นะฮะเป็นตัวรถปี 2019 นะครับหัวเดี่ยวเพลาเดิมนะฮะอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งที่น่าเล่นนะครับเพราะว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันหลักๆเลยนะครับรถมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับทั้งในเรื่องของตัวสภาพนะฮะทั้งในเรื่องของตัวราคาทั้งในเรื่องของตัวปีทั้งในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยตัวรถรุ่นนี้เนี่ยนะปัจจุบันตอนนี้มันเลยหายากด้วยแล้วก็ก้ำกึ่งกับตัวที่เป็นโฉม minor change หน้าหมูป่าหน้ายักษ์ตอนนี้เนี่ยก็มีคนลูกค้าสนใจกันเยอะมากด้วยนะครับคราวนี้เราก็จะเอาตัวรถมาผสมรวมๆกันไปนะครับเผื่อคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวรุ่นนี้เผื่อคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวรุ่นนั้นเผื่อคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวเพลาลอยนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงอย่างที่อ่านบอกนะครับโทรสอบถามที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสภาพรถเข้าใหม่กันก่อนนะครับปี 19 นะฮะสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานถ้าเกิดรีโวตัวโฉมนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวโฉมใหม่สีหลักๆเลยขาวเทาดำนะฮะแล้วก็ตัวสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาธรรมดาแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัว change แล้วเรียบร้อยนะฮะกระจังหน้าเป็นสีดำเงาคล้ายๆกับเป็น no black นะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้าโครเมียมคิ้วฝากระโปรงโครเมียมแล้วก็ตัวกันชนด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการตกแต่งด้วย ตัวพลาสติกสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตัวกรอบโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ยังไม่มีไม่เป็นไรถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการใส่เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับบางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นอันนี้เราก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันว่าคุณลูกค้าจำเป็นไหมว่าคุณลูกค้าอยากได้ไหมว่าคุณลูกค้าสนใจไหมนะครับส่วนของตัวรถย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงจุดไหนเลยใดๆทั้งสิ้นเป็นตัวรถเพลาเดิมนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะ 2.8 ลิตรนะครับก็จะเป็นตัวรหัส 1GD ของ GD ที่เป็น Gen 1 นะครับ170 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดจะอยู่ที่343 นิวตันเมตรนะฮะแรงบิดของตัว 2.8 เนี่ยจะเท่ากับตัว 2.4 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้แรงบิดจะเยอะขึ้นมานะครับเครื่องสวยมากๆนะฮะผมไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับนี่คือรถเข้าใหม่สภาพยังเนียนสภาพยังกริบแบบนี้เลยนะฮะคุณลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้ายังก้ำกึ่งอยู่ว่าเอ้ยการตัดสินใจเลือกหัวเดียวสักคันหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง Revo เนี่ยแนะนำได้เลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราเจอกับคุณลูกค้าที่มาออกกับ Revo ที่ร้านของเราเยอะอย่างเช่นอะไรถ้าเกิดต้องการความสดความใหม่ของตัวรถอย่างเช่นตัวเครื่องเปลี่ยนจากขุมกำลัง KD มาเป็น GD อันนี้แน่นอนว่าเครื่องใหม่นะครับคือในเรื่องของตัวกำลังส่งต่างๆเนี่ยมันเป็นของตัวใหม่นะครับที่ดีขึ้นประหยัดมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเลยมีในเรื่องของตัวความน่าใช้เพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้คือเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสมมติว่าคุณลูกค้ายังเลือกที่ว่าจะตัดสินใจไม่ได้ว่าทำไมตัว Revo รุ่นนี้เนี่ยถึงน่าใช้อันนี้อาจจะบอกแบบคร่าวๆที่เหลือเนี่ยมันขึ้นอยู่การใช้งานแล้วเฮ้ยว่าเราส่วนตัวเราอินกับโตโยต้าเยอะหรือเปล่านะครับเพจคมทุกบรรทัดสติ๊กเกอร์มกฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับหัวนงหัวน็อตรอยอาร์ตโตโยต้านะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าไม่เคยดูรถยนต์มือสองเข้ามาดูรถที่ร้านของเราได้เลยรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรื่องพวกนี้หรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องพวกนี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกับคุณลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนเดิมหมดไม่ว่าจะเป็นตัวล้อกระทะยาง XCD หรือว่าตัวตู้หรือว่าใส่ข้ออันนี้แล้วแต่เลยเลือกกันได้เต็มที่เลยแล้วแต่ลักษณะของตัวงานที่คุณลูกค้าจะออกรถเอาไปใช้แค่นั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยเราแค่ดลบันดาลหรือว่าเนรมิตให้มันเป็นจริงแค่นั้นที่เหลือคุณลูกค้าต้องกำหนดสเปคในเรื่องของตัวรถมาว่าต้องการเป็นตัวรถแบบไหนคอกเตี้ยก็มีคอกเสมอเก๋งคอกสูงแล้วแต่นะครับหรือว่าเสริมนงเสริมแหนบอะไรอย่างงี้คุยกันได้นะครับเรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อนะฮะตัวล้อนี่ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเพราะเดี๋ยวไงเราก็ต้องใส่เป็นตัวล้อแม็กให้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับตัวโฉมเนี่ยอันชอบนะฮะส่วนตัวเนี่ยเรามองแล้วว่าเฮ้ยในเรื่องของตัวออปชันเนี่ยคือมันโดดเด่นอยู่แล้วโตโยต้าไม่ห่วงออปชันนะครับอย่างเช่นตัวระบบเบรก ABS นะฮะ EBD BA อะไรพวกนี้เนี่ยก็คือมีให้นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะคือตัวรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่แต่ว่ามันมีตัวยาง XCD มาอยู่แล้วอันนี้เราน่าจะถอดออกแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนกับคุณลูกค้าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวยางเนี่ยมันเริ่มโล้นๆแล้วแต่ว่ากระทะเนี่ยคือยังสวยอยู่เงาวิบเลยนะฮะขอบ14นะครับไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องสนใจมันยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับตัวโลโก้นะครับทุกอย่างอยู่ครบฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับคันนี้อีกอย่างหนึ่งที่อ่านต้องบอกเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับจะเป็นโช้คที่เปลี่ยนแล้วเป็นโช้คบรรทุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตัวแหนบเนี่ยแหนบเดิมของ Revo นะฮะมันจะฝั่งละ 5 แผ่น แต่ว่านี้เนี่ยเสริมขึ้นมาอีก 5 แผ่น คืออันนี้อ่านนับตัวแผ่นเล็กนับไปด้วยนะครับก็จะเป็นฝั่งละ 10 แผ่นนะครับช่วงล่างอะไรทุกอย่างนี้สวยสลงสแลกนะครับครบนะฮะเราพูดกันแบบง่ายๆเลยครับถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเราต้องไปใส่ที่ร้านเพิ่มเติมหรือว่าเอารถไปทำเพิ่มเติมเนี่ยเราต้องเสียตังค์อย่างนี้อีกทำไมเยอะแยะถูกต้องไหมครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือรถมันมีครบหมดแล้วเดี๋ยวไงเราต้องใส่ตู้ให้ที่เหลือเนี่ยมันขึ้นอยู่คุณลูกค้าสมมุติว่าเราใส่ตู้ไปแล้วแล้วคุณลูกค้ามาดูแล้วว่าเฮ้ยผมอยากได้เป็นแบบใส่ข้อแบบนี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนให้ผมได้หรือเปล่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่มีคำว่าขัดข้องไม่มีคำว่าปฏิเสธทุกอย่างคือคุณลูกค้าได้หมดตามนั้นนะครับนี่คือในส่วนของตัวบอดี้ด้านนอกนะฮะเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อครับ ส่วนของภายในนะครับก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึง 3 จุดนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับ CD วิดีโอ MP3 นะฮะตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อหรือว่า Connect กับบลูทูธได้แล้วก็จะมีที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB มาให้ส่วนตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับอนาล็อกครับแอร์เย็นเพลงเพราะเลยใช้งานได้ตามปกตินะฮะกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ตัวกระจกปรับไฟฟ้ามี central lock ให้ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับแล้วก็ตัวมองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะอย่างที่บอกว่า Revo เนี่ยตัวออปชันเนี่ยคือมันจะเยอะหน่อยนะครับมันก็จะตอบโจทย์กับกลุ่มของคนรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนที่ต้องการออปชันในส่วนของตัวรถใช้งานในเชิงพาณิชย์พวกนี้เนี่ยเยอะขึ้นมานิดหนึ่งถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นแบบ5 speed นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น 2.8 ที่ขับเคลื่อน4ล้อตรงนี้คุณลูกค้าจะเปรียบเทียบไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวขับ4เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed นะครับแล้วก็มีตัวปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนสวิตช์กันได้เลยหลายๆคนอาจจะมองว่า2ปุ่มนี้คือมันไม่ค่อยได้แตกต่างมากสักเท่าไหร่ ต้องลองนะครับพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพต้องลองนะฮะ Power Mode เนี่ยเราลองเข้าเกียร์1ดูอัตราเร่งเริ่มต้นหรือว่ารอบเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ Eco Mode เนี่ยถ้าเกิดเราขับในความเร็วเฉลี่ยคงที่หรือว่าอะไรเราแวกใกล้เคียงที่เราจะเอาของไปส่งเนี่ยลองดูว่าจะประหยัดเหลือเท่าไหร่ลองได้ทุกอย่างลองได้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะหรอกมันก็อาจจะถูกต้องตามนั้นสักครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาลองแล้วเดี๋ยวรู้จักนะฮะง่ายๆเลยนะครับบางอย่างที่เราไม่เคยรู้บางอย่างที่เราไม่เคยลองต้องลองสัมผัสเราถึงได้รู้กับตัวเราเองด้วยเราชอบไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนี่เป็นเบาะแยกนะฮะ50 ต่อ 50 นะครับ 2.4 2.8 จะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วเราก็จะไปนับรวมกับตัว Big Minor Change หรือว่า Minor Change ตัวใหม่ไม่ได้นะครับเพราะว่านั้นเนี่ยมันเป็นตัว New Model แล้วหรือว่า Minor Change แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัว Minor Change เนี่ยมันจะไม่มีตัวที่พักแขนตรงกลางตรงนี้แล้วก็จะไม่มีตัว Eco Mode กับ Power Mode มันจะเป็นตัวเบาะต่อเลย60 ต่อ 40 อีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีรถเข้ามา เดี๋ยวไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะฮะคราวนี้เราดูในส่วนของตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถครับเรียบร้อยนะฮะอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับตัวรถตอนเดียวเพลาเดิมเข้าใหม่ 2.8 J Plus คันนี้นะครับแต่อีกหนึ่งอย่างที่อ่านต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่คราวนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาเนี่ยเรายังไม่ได้ยังไม่มีในส่วนของตัวราคา confirm นะครับคราวนี้อ่านต้องขออภัยด้วยจริงๆอย่าโกรธกันเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าบางท่านที่คอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมไม่บอกราคาเฮ้ยทำไมไม่แจ้งราคาอย่างเช่นคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกเลยนะครับที่อ่านยังไม่ได้บอกราคาเพราะว่ามันเป็นตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วหรือว่าอัปเดตลง YouTube แล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าดูแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับโทรเข้ามาได้เลยอย่ากดกันเลยนะครับบางคันมันเป็นรถเข้าใหม่จริงๆซึ่งเราไม่ทันแต่ว่าอยากเอามาอัปเดตให้ดูในส่วนของตัวสภาพแล้วก็รีวิวให้ดูในส่วนของตัวรถว่าตัวรุ่นนี้นะที่คุณลูกค้าสอบถามมาถือว่าที่คุณลูกค้าถามหามามีรถเข้ามาแล้วเรียบร้อยใครมาก่อนได้ก่อนนะครับอยากเป็นเจ้าของไม่ใช่เรื่องยากเครดิตดีฟรีดาวได้อันนี้เนี่ยอันสามารถพูดได้เลยเพราะว่าในเรื่องของตัวยอดจัดของโตโยต้าคือมันจะได้เยอะและถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีอันนี้อาจจะจัดได้เต็มเลยโดยซ้ำนะครับมี3อย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะในเดือนเมษายนแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ2วันรับรถแจกเงินกลับบ้านอีก 5,000 3 ขับฟรี 45 วันตรงนี้คุณลูกค้าอย่าลืมนะฮะตัวโปรเสริม 3 อย่างตรงนี้ถ้าเกิดไกลจองในเดือนนี้หรือว่าจัดไฟแนนซ์ในเดือนนี้เอาโปร 3 อย่างนี้กลับบ้านไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะได้มีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นใดนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ